ฮ็ดฮีหนังดู เฮ็ดฮีหนังดู เฮ็ดฮีหนังดู
นี่ค่ะกำลังใจนะคะ
เฮ็ดอีหยังกูนะว่าบ่ทอง
ป้าดมาแบบประกอบคือแต่
อา
ไปกลางห่มให้พ่อก็แน่น่ะจวง
ค่ะ
เป็นหยัง
อยี่รถนั่น
ว่าเป็นหยังพ่อไม่ได้ทาแป้งหน้าขาวคันพ่อทาแป้งหน้าขาวสิไปกั้งให้อยู่
เป็นหยัง จั่งบ่แลติ
หน้าใจหนี
นกขุมจังไหน
นกกงนกกงหัวจุก
มันเชื่อ มันนกอันนี้มันเชื่อ มันเป็น
อันนี้อากาศดีมากเมื่อวานฝนตกลิ้นมืดหนึ่ง
ว่าเป็นหยังแม่ยายจะได้จุค่ะ
เมื่อนี้บ่ตกเลย
เออ
อยากเรียนน้ำบ่จวง
ยายจะกินตำบะฮุ่งกับผักบุ้งให้
ไปแม่ไปแม่
จากสียอดได้ไป
ไปแม่ ไปแม่
บอที่ที่จริงอันเอาไม่เคลียร์แล้วก็เท้ายอดมันก็ได้นะ แต่ว่าไม่ยายอ่านลงทุนนะลงไปเอาเลยรอด
ยังไง
นี่นี่ผักบุ้งนะ
อย่าปากเด้อพี่น้องเสียงสิเขากล้อง
กินแล้วก็ที่อุ้ยพ่อที่อยากขายาที่กินเลย มันได้ตายซะสิ
อย่าไปเล่มอย่าไปเล่มเขาคนเด้อ
อยู่ในท้องกูบ่แห้งแล้ว โอ้แม่นอุ๊ยผักบุ้งนาเนี่ยไปไทยบีนะแซ่บๆดิพ่อที่ดักขายาหมานี่มันเหมือนมันตายเก็บท้องขึ้นเลยทันที
ทางนั้นเป็นหยังล่ะ
บอกไม่นางเด็กๆเยอะบอกให้นางเด็กๆเยอะ
พ่อผมยิ้มเปื่อยๆอยู่ที่จะว่าพ่อเป็นหยัง
มือมือนี่
พอนั่งหัว
พ่อแดง
ตลกไม่เอาเขาทำอะไรเป็นพระเอกหรอกใส่ชุดเพชรอยู่ตะเหลนตลกโลดอีหลี
เอาบ่
เออ
เอาบ่เฮา
อีหลีขอกันขอกันได้แล้วก็ลุงเพชรนี่บ่นเถอะ
เอาบ่พี่น้อง
ท่านกันไหม
มันสิว่าไปนั่งเรียงเขาแล้วนะถ้ากันเรียนจะตลกไปด้วย
นอกเลียงโลดเออมันยังบ่ซีเรียส
พ่อพ่อพ่อแล้วกันนั่งแบบว่านั่งยังดี
เราเป็นหยังวะติ
ไทยหน้าจ้า
พ่อ พ่อนั่งเบิ่ง นั่งหัวขวัญ
ไปขัดก่อนหาสิ่งกับซ้อนอยู่ที่ว่าไปเอกอ่ะ
พ่อว่ากูเป็นอะไร
บอนไฟอย่างทั้งนั้นในไฟถ้าถึงกับซ้อน
อืม กำลังใจเมื่อยบ่พ่อใหญ่
เสียงนกคุมปะนะ
เอาน้ำทิพย์อันแพ็คนั้นเอาเจ้าลงทางทางแดงไปเลยแม่นบ่?